ตาปิจุโน
คุณุตตลัง
คุณุตตรัง
ศิลสานามามิหัง
ศีลสานามามิหัง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สักการะ
สักการะ
ซึ่งความกตัญญู
ซึ่งความกตัญญู
กตเวที
กตเวที
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
ด้วยโภชนาและอาหาร
ด้วยโภชนาและอาหาร
กับข้าวแกงและน้ำ
กับข้าวแกงและน้ำ
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงมารับ
จงมารับ
เครื่องสังเวยเหล่านี้
เครื่องสังเวยเหล่านี้
ของสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ของสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
อ้าวให้ตั้งจิตอธิษฐาน